สวัสดีครับท่านผู้ชมอ่า เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ แก้ไขปัญหานะครับ ไลน์นะครับไม่เด้งนะครับหรือการแจ้งเตือนไม่เด้งทำยังไงนะครับ วิธีนี้นะครับจะเหมาะกับท่านผู้ชมหลายๆคนมากเลยนะครับที่ เกิดปัญหานะครับ ไลน์ไม่เด้งนะครับอันนี้เลย แอปนี้นะครับ ก็คือ ไลน์ของเราไม่เด้งจะทำยังไงครับให้เราเข้าไปที่ การตั้งค่าครับผมกดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้เรามาที่ ตรงนี้นะครับถ้าเราเนี่ย เราเนี่ยไปประหยัดแบตแล้ว มีปัญหาแอปไม่เด้งนะครับให้เรานะครับทำการมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าแบตเตอรี่นะครับให้กดเข้าไปครับ พอมาเสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ย ทำการมาที่ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าการเปิดใช้งานแอปเนี่ยนะครับให้กดเข้าไปแบบนี้ครับอ่ากดเข้าไปครับ เนี่ยให้เรามา ทำการแก้ไขนะครับว่าไลน์ถึงไม่เด้งเนี่ยนะครับอ่ะ จากนั้นนะครับให้เราเนี่ยทำการมา ที่ตรงนี้นะครับนี่ มามากดที่ตรงนี้นะครับ กดที่ สีขาวๆเปิดไปนะครับอาจจะทำให้ ไลน์ของเราเด้งนะครับอันนี้ นะครับอ่า การจัดการโดยอัตโนมัติหมายถึงว่าไลน์เนี่ยจะจะเด้งภายใน ประมาณนี้ครับอ่า สำหรับบางคนที่เจอปัญหานะครับไลน์ไม่เด้งนะครับ หรือไปโดนอะไรสักอย่างนี่แหละทำให้ไลน์เนี่ยไม่เด้งนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่แอป ไลน์ นะครับเข้าไปที่แอป ไลน์ เลย นี่ให้เราเข้าไปที่แอป ไลน์ ครับ พอมาเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปเช็คดิว่า ไลน์เด้งมาไหมนะครับอ่ะก็คือ มันจะขึ้นเป็นข้อความนี่ ว่ากี่ตัวนะครับจะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยนะครับอ่า ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับมาที่การแจ้งเตือนเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการมาแก้ไข นะครับ พอมาเสร็จแล้วนะครับจากนั้นให้เรามองหาที่การแจ้งเตือนนะครับให้กดเข้าไป เนี่ย จากนั้นให้เรามาเปิดตรงนี้นะครับมันจะมีเอ่อตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าการแจ้งเตือนนะครับเราก็เปิดตรงนี้เข้าไปครับ อ่า แค่นี้นะครับก็ ถ้า ไลน์เนี่ยมันบังคับปิดแอปเนี่ยนะครับแล้วการแจ้งเตือนมันช้าเนี่ยครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับอ่าให้เรากดเข้าไปครับ กดเปิดไว้นะครับอ่า เนี่ยครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับผมโอเค ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค ก็แก้ปัญหาสำหรับคนที่ไลน์ไม่แจ้งเตือนครับ โอเค ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ